งานเปิดตัวฉลาดทิ้ง สถานีจัดการขยะอัจฉริยะ พร้อมผลักดันการใช้ ห้า นวัตกรรมจัดการขยะอย่างอัจฉริยะ เพื่อร่วมแก้ไขปัญหาขยะล้นเมือง ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลดปริมาณขยะ ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และสร้างสังคมรีไซเคิลที่ยั่งยืนระดับเมือง ตลอดจนช่วยสร้างโอกาสให้กับกลุ่มธุรกิจนวัตกรรม การจัดการขยะของผู้ประกอบการไทย ให้สามารถขยายโมเดลธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน โดยหนึ่งในโจทย์ที่ท้าทายสำคัญคือการเร่งแก้ไขการจัดการขยะภายในเมือง กรุงเทพมหานครถือเป็นแหล่งกำเนิดขยะมากที่สุดในประเทศ ซึ่งแต่ละปีภาครัฐต้องใช้งบประมาณในการจัดการกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท ขณะที่ภาคเอกชนต่างมีต้นทุนในการบริหารจัดการของเสียจากกระบวนการผลิตเพิ่มขึ้นทุกปี
นะคะเป้าหมายหลักของสถานีจัดการขยะอัจฉริยะหรือว่า Waste Wise Station นะตัวนี้เรามีคอนเซปต์ในแง่ที่ว่าเรามองว่าในเรื่องของการกำจัดขยะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นมันควรมีนวัตกรรมดีๆนะโดยเฉพาะจากสตาร์ทอัพหรือผู้ประกอบการนวัตกรรม ที่จะสามารถบริหารจัดการขยะทำขยะให้มีคุณค่าผ่านการรีไซเคิลในรูปแบบต่างๆ โครงการนี้นะเริ่มแรกเรานำร่องนะที่มหาลัยพระจอมเกล้านะ ลาดกระบังนะแล้วก็เราได้มีการลองทำแล้ว แล้วก็มีการประกวดนะให้น้องๆเยาวชนมาแข่งขันไอเดียต่างๆที่ดี รวมถึงเรามีพื้นที่ทำในการที่จะเก็บเก็บเรื่องของการรีไซเคิลขยะ จนมาวันนี้นะเราเอานวัตกรรมที่เราลอง run แล้วว่า successful ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้วนำมาเป็น station ที่ปุณณวิถีแห่งนี้หรือ Future Park อันนี้ เพื่อเป็นพื้นที่นำร่องในจุดที่ทุกคนสามารถที่จะเอาขยะไม่ว่าจะเป็นพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หรือว่าอาหาร หรือแม้กระทั่งเรื่องของ electronic waste ต่างๆ เหล่านี้เข้ามาใช้ในพื้นที่นี้ เพื่อทำให้ขยะเหล่านี้กลับไปมีมูลค่า และสามารถใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการโชว์เรื่องของนวัตกรรม ของเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ Green Technology หรือว่าเรื่องของ Waste Management ที่ดี รวมถึงพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย และในอนาคตสถานี Waste Wise Station จะไม่เพียงอยู่แค่ที่รั้วมหาวิทยาลัย หรือ Future Park แต่จะมีการขยายตัวไปในพื้นที่ต่างๆ ที่มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือแหล่งที่มีพื้นที่และประชาชนที่อยู่อาศัยค่ะ โอ้คิดว่าวันนี้นะหลังจากที่เราเปิดตัวอย่างเป็นทางการอย่างวันนี้แล้ว แล้วเห็นถึงอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ที่วางอย่างนี้ เชื่อได้เลยนะ ไม่น่าต่ำกว่าร้อยแห่งแน่ๆ เพราะว่าณเวลานี้กลุ่มของทาง True เอง กลุ่มของ ซี พี Extra เอง ก็มีความสนใจจะเอาเหล่านี้ไปวางทั้งที่แมคโครที่โลตัส และในอนาคตอาจจะกลุ่มเรื่องของธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสยามพิวัตรหรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมต่างๆ ก็จะมีส่วนสำคัญที่สนใจในเรื่องนี้เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นตัวนี้เป็นนวัตกรรมแบบเปิดนะที่เราสามารถที่จะเป็นทุกท่านสามารถเอาไปใช้ได้ ฉะนั้นเราบอกแล้วว่าเรื่องของ Zero Waste เรื่องของการกำจัดขยะเป็นเรื่องที่ไร้พรมแดนและทุกคนต้องร่วมมือกันทำค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ได้นะคะ ว่าท่านสนใจตัวไหน ท่านอาจจะไม่จำเป็นต้องทุกอันก็ได้ ถ้ามีผ้าเยอะท่านก็เอาของ Circular ถ้ามีอาหารก็ไป Ugreen ถ้าท่านมีน้ำมันก็เป็นเรื่องของน้ำมันมา เราสามารถที่จะดูตามความเหมาะสมได้ ฉะนั้นติดต่อมาแต่เราจะประสานผู้ประกอบการไป แล้วอุปกรณ์เหล่านี้ไปวาง เพราะทุกอย่างเนี่ยเมื่อเราบอกว่าเราเป็นสตาร์ทอัพสายสีเขียวที่เราทำมาพวกนี้ สิ่งเหล่านี้เขาสามารถทำธุรกิจได้ ฉะนั้นการมีจุดวางมันก็จะมีการ circulate เรื่องของรายได้ในอนาคต ซึ่งจะเป็นลักษณะของการเติบโตที่ยั่งยืน และสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะณเวลานี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าอย่างจุดปัจจุบันนี้เรามีรวมกันทั้งหมด ห้า อย่าง แต่ ห้า อย่างคือสิ่งที่แตกต่างกันแต่แค่มารวม ฉะนั้นอุปกรณ์เครื่องมือแต่ละอย่างนั้นกำจัดได้แตกต่างกัน เราจะเห็นนะว่าตัวของพลาสติกเขาก็จะเป็นอย่างหนึ่งผ้าเขาไปอย่างหนึ่ง ฉะนั้นถ้าเราสามารถถ้าเรามารวมกันแล้วเข้ารูเดียวกันนะมันก็คือเทรวมนะคะ ฉะนั้นณจุดนี้เราแยกเรียบร้อยแล้วว่าใครพร้อมไปใช้งานตรงไหน ซึ่งอำนวยความสะดวกและก็เกิดความชัดเจนค่ะ ระบบหลังบ้านก็จะเป็นตัวของสตาร์ทอัพในแต่ละรายที่จะมารับสินค้าหรือว่ารับ waste เหล่านี้ เราก็ไม่เรียก waste นะเรียกเป็นสินค้าแล้วกันนะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าไป ก็จะมารับบริหารจัดการสิ่งนี้ และเกิดนำไปใช้ประโยชน์ ฉะนั้นพูดง่ายๆแค่ตัวของพื้นที่นะ มีความพร้อมในการใช้งาน แน่นอนที่สุดบางอย่างท่านต้องมีไฟอ่ะให้เขาสามารถเสียบปลั๊กสามารถใช้งานได้ ก็จะเป็นจุดที่สามารถขยายผลได้ ซึ่งในมหาลัยเองก็จะมีการขยายผล
ครับ
ซึ่งในกลุ่มของทรูเองก็จะมีการขยายผลใช้งานค่ะ
เพราะว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางสจลเพิ่งร่วมกับทางกทมนะฮะก็คือคุยกัน หกสิบหก ชุมชน แล้วก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ station เนี่ยก็มีการพูดคุยกันว่าในเรื่องของการรีไซเคิลขยะต่างๆเหล่านี้เพิ่งจัดกันไปที่สจลที่พระจอมเกล้าลาดกระบังนะฮะเพราะฉะนั้นเห็นขบวนการต่างๆเหล่านี้มันจะสามารถที่จะส่งไปยังชุมชนต่างๆให้เขาตระหนัก เพราะฉะนั้นปัญหาอย่างที่เราเจอเนี่ยคือขยะส่วนใหญ่เนี่ยคือเราเรารณรงค์ให้พวกเราเนี่ยแยกขยะแต่ปรากฏว่ารถขยะเนี่ยเอาจับรวมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเลยมันเลยไม่เป็นผลเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทางกทมก็ตระหนักแล้วว่าเขาต้องจริงจังแล้วการไปรับขยะแต่ละที่เนี่ยจะต้องแยกชัดเจนไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยบุคลากรเราไปให้เราไปให้ประชาชนแยกแล้วปรากฏว่ากทมจับขยะรวมกันเนี่ยมันจะทำให้สิ่งที่เราพยายามกันมาทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ยมันไม่มีคนเชื่อถือ เพราะฉะนั้นขบวนการต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะ station ของเราเนี่ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นมันจะเป็นขบวนการทำให้ตระหนักกันว่าขยะต่างๆเนี่ยถ้าเราแยกแล้วมันกลับเป็นมูลค่าเพิ่มเลยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ทางทรูมีอะไรเพิ่มไหมคะ
ครับในส่วนของ ทรู นะครับเราเองก็ดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนฉะนั้นเป้าหมายสำคัญของเราวันนี้ก็คือว่าจะทำไงให้ขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยถูกดำเนินการเอาไปรีไซเคิลให้ถูกวิธีนะครับโดยฝังกลบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โครงการนี้จริงๆแล้วเนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ยเราเป็นกล่องกระดาษนะครับแล้วก็ให้เอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มา drop นะครับต่อมาก็ร่วมกับ เอ็น ไอ เอ พัฒนาเอานวัตกรรมทำเป็นเหมือนกับเครื่อง vending machine นะครับแล้วก็เรามาตั้งที่นี่นะครับ True Digital Park นะครับแล้วอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยนะครับไปให้ลูกค้าประชาชนหรือ คนที่มาทำธุรกิจที่นี่นะครับสามารถจะเอาพวก e-waste เข้ามา ทีเนี้ย e-waste เนี่ยเมื่อกี้ที่ในคำถามว่าเอ๊ะแต่ละเจ้าเนี่ยทำเอาไปกำจัดอย่างไรนะครับในฝั่งของเราเนี่ยฝั่งที่เป็น e-waste ก็คือขยะอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็จะมีกรรมวิธี ไปแยก แยกสารต่างๆนะครับแล้วก็อะไรที่ทำลายได้โดยถูกวิธีแล้วก็ไปทำลาย อะไรที่ทำลายไม่ได้ต้องมีวิธีการเราก็ดำเนินการให้มันถูกวิธี
จริงๆ เรื่องของการรีไซเคิลสิ่งที่สำคัญที่สุดคือแรงจูงใจนะอย่างในของยุโรปเองเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเวลาคุณไปซื้อขวดหรือกระป๋องเนี่ยอย่างของบางที่เนี่ยเยอรมันเนี่ย add ราคาไปแล้ว ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้เงินคืนคุณต้องไปหยอดคืน บางที่บอกว่าขึ้นอยู่กับเรื่องของคุณเองว่าอยากจะยังไง ฉะนั้นตอนนี้เราเห็นนะว่าตัวของบรรดาสตาร์ทอัพที่ทำ solution ด้านนี้หนึ่งบางที่นะคุณสามารถที่ได้เงินด้วย จากการที่เก็บสะสมเรื่องของขยะ เรื่องของน้ำมันใช้แล้วเนี่ยก็สามารถมีราคาที่สามารถไปใช้งานได้ ณเวลานี้เหลือแต่เพียงเหล่านี้กระจายตัวไปให้เพียงพอ แล้วก็ให้ประชาชนสามารถมาใช้งาน ฉะนั้นขยะจะไม่เป็นขยะอีกต่อไป ขยะเมื่อมันอยู่ถูกที่มันจะมีคุณค่า ฉะนั้นสถานที่เหล่านี้นะ Waste Wise Station คือสถานที่ที่ทำให้ขยะเหล่านั้นกลายเป็นสิ่งที่มีมูลค่าค่ะ
ครับ ขอแถมฝั่งของ True นะครับ ตัว e-waste เนี่ยเมื่อกี้ด้วยเครื่อง vending machine เนี่ยมันสามารถจะบันทึกได้ว่าเลขหมายใดนะครับเป็นคนเอามาทิ้ง แล้วในเครื่องเนี่ยมันสามารถชั่งน้ำหนัก เสร็จแล้วปกติเวลาเราทิ้งขยะเราไม่รู้หรอกมันจะกลับไปช่วยโลกได้แค่ไหน แต่วันนี้ด้วย vending machine ตัวนี้เราสามารถที่จะรู้ว่ามันช่วยลดปริมาณคาร์บอนได้เป็นเท่าไหร่ในสิ่งที่เราทิ้งนะครับ แล้วก็เราก็จะมี benefit ให้ลูกค้าหรือประชาชนนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วให้ร่วมด้วยช่วยกัน ก็จะมีเป็น point เอา point ไปแลก นะครับใน
แลกเครื่องดื่มได้ไหมคะ
เครื่องดื่ม True Coffee ครับ ตอนนี้ที่ที่เราทำอยู่นะครับ ก็หวังว่าจะมีสตาร์ทอัพหรือองค์กรอื่นๆเข้ามาร่วมทำกับเรา ก็จะได้มีวาไรตี้แล้วก็เอามาทำให้พี่น้องประชาชนได้เอามาใช้และได้return กลับไปมากขึ้นครับ ทันทีเลยครับทันทีเลยครับ
ทันทีเลยค่ะ auto เลยค่ะ
ตู้อื่นๆจะเป็นอย่างนี้ด้วยไหมครับ
เป็นค่ะ แต่ว่ายกเว้นบางอันที่เขาอาจต้องไปรีไซเคิลอย่างผ้าอย่างเงี้ยเขาต้องไปรีไซเคิลอีกทีหนึ่งก่อนไปผ่านกระบวนการอันนั้นก็จะต้องใช้เวลานิดนึงกว่าจะออกมา ถ้าสิ่งหนึ่งนะที่เรากำลังจะบอกว่าตอนนี้เทคโนโลยีมัน prove ตัว business model มีแล้ว เหลือแต่เพียงอยากให้ประชาชนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นเรื่องนี้ฟังเรื่องนี้อยู่นะ ก็อยากให้ท่านถ้าเห็นคำว่า Waste Wise Station เห็นตู้เหล่านี้นะ เดินเข้าไปดูสักนิดว่ามีอะไรจะทิ้งบ้างไหม เพื่ออยากจะเป็นกำลังใจสำคัญให้สิ่งเหล่านี้มีการขยายผลส่วนภาครัฐเองนะ เรากำลังมองเรื่องของการ scale up บางทีอาจจะมองว่าเครื่องเหล่านี้เนี่ยไซส์อาจจะยังไม่ใหญ่พอนะ
ครับ
บางทีถ้ามีเยอะเราอาจต้องมีการ scale เพื่อทำให้เครื่องเหล่านี้ใหญ่เพียงพอ ซึ่งได้คุยกับทางมหาลัยเช่นเดียวกันว่าจะ
ครับ
scale up แบบไหน
อย่างที่เราว่าอย่างเช่นขยะขยะเปียกเนี่ยไซส์ขนาดขนาดนี้นะฮะถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะใช้ขนาดไหนถ้าเป็นตลาดหรือเป็นมหาลัยไซส์ที่เราจะมาทำให้ขยะเปียกต่างๆในกลายเป็นปุ๋ยเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราจะมีเราจะมี การขบวนการที่เราทำจริง แล้วเราก็จะสามารถที่จะทำให้ขบวนการต่างๆเหล่านี้มันกลายมาเป็นพวกขยะเปียกเนี่ยมีเยอะมากนะฮะที่เอาไปทิ้งเอาไปอะไรที่มันที่มันไม่ได้เกิดผลประโยชน์ แต่พวกนี้มันเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะฮะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เราสามารถที่จะไปเพิ่มมูลค่าต่างๆได้นะครับ แค่ว่าทำให้เหมาะนะฮะกับพื้นที่อย่างเช่นถ้าเป็นตลาดสดก็ดีนะฮะอย่างเป็นโรงแรมการจัดการในโรงแรมหรือในโรงอาหาร มันควรจะใช้ sizing ในใน machine ที่จะไปทำให้ขยะเปียกเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยเนี่ย sizing ขนาดเท่าไหร่
ในตอนนี้ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่ผู้ประกอบการที่รับทุนเราด้านนี้ไปอ่ะอุปกรณ์เหล่านี้เขาจะต้องมีตัวเซ็นเซอร์หรือมีตัววัดถึงความว่า capacity เขาเต็มเท่าไหร่แล้ว หลังจากนั้นจึงจะ management เรื่องของการโลจิสติกของการจัดเก็บ เราจะบอกว่าการบริหารจัดการขยะสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือนอกเหนือจากทิ้งให้ถูกที่แล้ว ก็คือการบริหารจัดการพวกโลจิสติกเหล่านี้แหละเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นระบบต่างๆนะเขาจะมีการเช็คได้ว่าเต็มไม่เต็มเท่าไหร่เพื่อที่จะบริหารจัดการ ถ้าเราสามารถบริหารจัดการได้ดีนะก็จะทำให้เรื่องง่ายๆ สิ่งเหล่านี้สามารถใช้งานได้ดีขึ้น ฉะนั้นโลจิสติกหรือการบริหารจัดการหลังบ้านขยะสำคัญมากๆสำหรับการจัดการขยะค่ะ คือ plan ที่เราดีไซน์ไว้นะ สมมติถ้าเรามี Waste Wise Station อยู่หลายที่ แล้วมันมีตัวสตาร์ทอัพอยู่หลายราย ในตัวแอปพลิเคชันที่เขาใช้ของแต่ละบริษัท มันควรจะรู้ได้ว่า sourcing แหล่งตรงนี้เต็มแล้วไม่เต็ม ประชาชนสามารถเช็คได้ว่ามีขนาดไหน เพื่อเขาจะเอาปริมาณผ้า หรือปริมาณน้ำมันหรือขวดไปใส่ได้ ซึ่งในอนาคตมันต้องฉลาดแบบนั้น มันถึงจะเรียกว่า Waste Wise Station นะอุ้ยไม่งั้นนะ พี่วางถังขยะแยกอันก็หมดแล้ว แต่นี่มันไม่ใช่นวัตกรรมไกลกว่านั้นนะตอนนี้มันมีแอปพลิเคชันของแต่ละรายเขามีอยู่แล้วฮะฉะนั้น ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าในอนาคตเนี่ยเราจะทำเป็นรวมไหมสมมุติว่าถ้า Waste Wise Station เป็นจุดที่ดีอนาคตก็อาจจะมีแพลตฟอร์มรวมชื่อ Waste Wise Station แล้วทุกอย่างมา plug in ก็จะกลายเป็นแพลตฟอร์มสำหรับตัวของ Waste Management Solution ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ
ครับ
แสดงว่านี้ก็คือเป็น next step ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ มองไว้แบบนั้นค่ะ